สวัสดีครับ สวัสดีพ่อ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สวัสดีไปยัง เอฟ ซี แดนไกลด้วยนะครับ อยู่กับช่องพลายศิริมงคลพลายโค้กแล้วนี่ หลังเสร็จสิ้นจากภารกิจทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะครับนี่ มาหาพี่ใหญ่นะครับนี่ กับแม่ว่าเลยที่ทุ่ง ขอบพระคุณกล้วยสวยๆจากพี่นางนะครับนี่พี่นางมอบให้นะครับ มาฝากพี่ใหญ่กับแม่วาดนะครับ ดีสวยเลยบนสูงบนดีสวย เสียงกันเลยดี เสียง บนสูงบนดีสวยเลยเสียง นี่ครับบารมีพี่ใหญ่คือแผ่ไปถึง พี่นางและ ครอบครัวและ เอฟ ซี ทุกๆท่านด้วยนะครับนี่ บารมีพี่ใหญ่ให้ไปถึง เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ คิดหวังสิ่งใดก็ขอสมหวังดังปรารถนานะครับบุญกุศล กั้วหนุนหนุนนำยิ่งยิ่งขึ้นไป เออ บุญกุศล สุนทาน ไปถึงทวดของ ทวดของพี่นางด้วยนะครับนี่ ให้ไปถึงท่านด้วย พี่นางตั้งใจหวัง แต่มาถึงก็ ทวดเขาไม่อยู่นะครับนี่เสียใจ เสียใจกับการจากไปของครอบครัวพี่นางด้วยนะครับนี่ วันนี้ก็มานะครับมา มาหาที่ ที่บ้านครับมาเยี่ยมเยียนมาเป็นกำลังใจให้นะครับแล้วก็มาแจกสับปะรด กล้วยมันแก้วให้กับชาวช้างพี่น้องชาวช้างนะครับนี่ ทุกทุกท่านและขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เป็นกำลังใจให้เสมอมานะครับนี่ บุญกุศล ถึงกันนะครับ ถึงได้ มี อะไรหลายสิ่ง ต่อกันนะครับ เป็นนิมิตหมายที่ดีเป็นสิ่งที่ดีนะครับเป็นสิ่งที่ดี อยากนอนแต่ยังไม่ได้นอนนะครับ เพราะว่าภารกิจยังไม่เสร็จนะครับทำงานยังไม่เสร็จ อยากมันจะน็อกครับเวลา บอกเลยว่าร่างกายเหมือนน็อก มันน็อกมืดนะครับอยากน็อกมืด มันจะหลับในขับรถมามันจะหลับในนะครับนี่ ให้นอนสักชั่วโมงก็ยังค่อยยังชั่วนะครับก็จะฟื้นตัวอยู่ นี่เพลียไปหมดนะครับนี่ หน้าที่เราหน้าที่เรา ยังไม่หมดนะครับความรับผิดชอบ เราก็ยัง เอนตัวนอนไม่ได้ เอนตัวเอนกายนอนยังไม่ได้นะครับนี่ นี่นะครับ ธรรมดา จิตใจ บางสิ่งบางอย่าง มันก็บอกไม่ถูกนะครับ ถ้าไม่ใจจริง มาเด้อเสียงกันเลย มาเด้อเสียง อ่ะอ่ะ กล้วยหวานๆมาฝาก เออไม่ได้เจอสองวันเป็นยังไงบ้าง นู่นติดอยู่นู่น พันอยู่เหมือนกันนู่น พันอยู่เหมือนกันครับนู่นพันอยู่นู่นครับนู่น ยังดีที่เชือกยังยาวนะครับเชือกยาว เออ ขอบคุณพี่ยังควานเต้ยนะครับ ที่มาดูแลช้างพี่ใหญ่กับแม่วานให้นะครับนี่ โอ้ติด ยังดีอยู่ใกล้น้ำนะครับ ไม่มีปัญหา ให้มาโยนหญ้าให้นะครับให้มาโยนหญ้าให้ เวลาไม่อยู่ก็ได้แรงนะครับควานเต้ย มาช่วยนะครับเวลาเราไม่ว่าง ทีมงานน้อยแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ คุณภาพครับโจครับ เราซื้อใจกันไม่ได้เราต้องใจแลกใจนะครับบางสิ่งบางอย่าง ปัจจุบันครับ ใจ สิ่งบางอย่างก็ซื้อด้วย ซื้อไม่ได้นะครับ เป็นอะไรที่ทรหดมากนะครับเนี่ย ทรหดจริงๆมันเหนื่อยแล้วมันกินข้าวก็ไม่อร่อยนะครับเวลาเหนื่อยๆมันเพลียร่างกายมันเพลียนะครับ เอาไปนะถอยถอย นี่นะเฮ้ยไปเลย เฮ้ย เฮ้ย เป็นกำลังใจพี่ใหญ่หน่อยเฮ้ย เบนด้วยเป็นเฮ้ยเบนด้วย เบนด้วยถอยไปไหนถอยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 เฮ้ยไม่ เฮ้ย เอาไปนะมา เห็นนะ เห็นนะ เฮ้ย เห็นนะไหมเอา มา เฮ้ย เฮ้ย เอาไป เออ เป็นกำลังใจพี่ใหญ่หน่อย เออเอาเอาเอา เป็นกำลังใจให้ ให้จือนาน อย่างดีที่ลงถึงน้ำนะครับพี่ใหญ่เรา นี่ที่ถึงน้ำ เออ เออ ตกมัน สุดยอดตกมันนี่ ตกมันหน้านี้ด้วยนะครับลำบาก หน้าแล้งแต่ก่อนนะหญ้าบริเวณนี้จะเยอะนะครับนี่ เราผูกจนมันเตียนหมดแล้วนะครับ ถ้าใหม่ๆนี่ตกมันอยู่นี่ไม่มีปัญหาเรื่องหญ้าเลยครับนี่ โอ้ หนักตกหนัก หัก หักกิ่งลงมาอีกแล้วนะครับนี่ เดี๋ยวก็ติดอีกนี่อ๋อ ชอบหักกิ่งกิ่งนี่ โอ้โหโห โอ้โห เออ โอ้ โอ้ ติดกิ่งไม้ ติดรากไม้นะ โอ้ ติดกิ่งไม้อยู่ ด้านล่าง พี่ใหญ่จะปลดไม่ค่อยเป็นนะพี่ใหญ่ ตกมัน ปลดไม้ไม่ค่อยเป็น อย่างนี้ที่มีหนองน้ำยังได้อาศัยอยู่นะครับนี่ มีน้ำให้กิน มีโคลนให้เอ็น หันมาทำไมไม่วาดกินของหมดแล้วนะนี่ครับ น้ำยังเหลือนะครับโถ่ยไหน ดูนโถ่ยโถ่ย โถ่ยไม่วาดลักกินหมดแล้วนะโถ่ย ดูนโถ่ยโถ่ย โถ่ย ถอยถอย ดูนถอยถอยไม่ว่าลักกินของหมดเลยนะ ถอย สนใจจัง ของกินให้กินไม่กินเลย เนาะ เออ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับ ขอบคุณอีกครั้งนะครับนี่สำหรับมา น้ำจิตน้ำใจ พี่นางที่มอบให้กับครอบครัวช้างนะครับนี่ รวมถึง เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่มอบให้กับครอบครัวช้างนะครับนี่ พระครูประกรรมปกปักรักษาครอบครัว เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ คิดหวังสิ่งใดขอสมหวังดังปรารถนานะครับนี่ บุญกุศลเกื้อหนุนหนุนนำยิ่งยิ่งขึ้นไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ มาบ้านนะ มาบ้านมามามาบ้านมาไปเลยมา มาบ้านนะมามา มาบ้านนะ มาพอมีแรงนะ เอาแล้วมา โอ้โห ตามตาม ตามแล้ว เออมาเนอะเออ มาเนอะ ดูออกครับออกหนักมากเลย ใส่กลุกกลุกกลุก มามามาเออมาเนอะ เออยาไม่บาดกันครับ เดี๋ยวพี่ใหญ่เราก็เอายามาให้นะครับไปแล้วครับ เอฟ ซี ทุกท่าน